ครับสวัสดีครับผมนายสมรักม่วงรักนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลไร่อ้อยอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับหลังจากที่ผมนะครับได้เป็นตัวแทนของบ้านไร่อ้อยหมู่ที่6นะครับเข้ารับการอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็ได้นำความรู้นะครับจากที่ได้รับการอบรมมานะครับไปขยายผลนะครับภายในหมู่บ้านนะครับในชุมชนนะครับเริ่มจากตัวของผมเองนะครับผมได้จัดทำศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริบ้านไร่อ้อยหมู่ที่ 6 อยู่แล้วนะครับได้จัดตั้งศูนย์มาตั้งแต่ปี 2556 นะครับผมก็ทำเป็นตัวอย่างนะครับให้คนในชุมชนนะครับดูว่าในศูนย์เรียนรู้มีกิจกรรมหลายๆอย่างและให้คนในชุมชนนะครับนำกลับไปปรับปรุงใช้ในหมู่บ้านในชุมชนในครัวเรือนของตนเองนะครับเช่นนะครับมีการปลูกผักปลอดสารพิษนะครับโดยเคยได้รับพระราชทานเม็ดพันธุ์ผักจากสมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็มีโรงเพาะเห็ดนางฟ้านะครับมีการเลี้ยงไก่ไข่นะครับมีเรือนเพาะชำนะครับมีเลี้ยงปลาหมอชุมพรนะครับปลานิลปลาทับทิมกุ้งฝอยนะครับเลี้ยงเป็ดไข่นะครับเลี้ยงห่านเลี้ยงหมูนะครับแล้วก็เลี้ยงแพะนะครับแต่คนในชุมชนนะครับก็สภาพแต่ละหมู่บ้านแต่ละหลังคาเรือนก็ต่างกันไปนะครับบางคนก็เอาไปเลี้ยงไก่ไข่ไปขยายผลในครัวเรือนตนเองบางคนก็ไปปลูกผักนะครับเฉพาะที่มีกินอยู่นะครับหรือพอเหลือก็แบ่งปันนะครับเหลือจากแบ่งปันแล้วก็ขายนะครับคนในชุมชนของผมนะครับมีทั้งหมด107ครัวเรือนนะครับตอนนี้ก็สามารถนำความรู้นะครับที่ผมไปขยายผลต่อนะครับนำกลับไปใช้ในครัวเรือนได้ 100% ครับทุกหลังคาเรือนมีการปลูกผักกินเองนะครับอย่างน้อยก็มีข่าตะไคร้นะครับใบมะกรูดโหระพาที่เก็บไว้กินเองในครัวเรือนได้นะครับแล้วก็แต่ละหมู่แต่ละหลังคาเรือนนะครับจะปลูกผักไม่เหมือนกันนะครับคือบ้านนี้ปลูกตะไคร้บ้านนี้ก็ปลูกข่าปลูกกะเพราหรือปลูกโหระพานะครับเราก็ได้มาแบ่งปันกันกินได้นะครับก็ ถามว่าได้ความรู้จากการอบรมเยอะไหมเยอะครับแต่แล้วก็ผมก็มีความรู้เป็นวิทยากรในชุมชนในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับเลยสามารถขยายผลง่ายนะครับตอนนี้ผมจะพยายามนะครับขยายผลออกไปในต่างๆหมู่บ้านนะครับบางหมู่บ้านก็อาจจะได้ 50% บ้าง 70% บ้างนะครับ 80% บ้างนะครับก็พยายามทำให้ครบ 100% ทั้งตำบลไร่อ้อยครับ
หมู่บ้าน3 เดือนพวกเราตำบลไร่อ้อยอยู่ได้